ก็ผมก็ไม่อยากอะไรถึงพ่อมากครับพ่อเทิดครับก็ผมก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพอยู่แล้วแล้วก็ พ่อเทิดเนี่ยเป็นคนที่มี ความสามารถมากซึ่งแมตช์ที่แล้วเนี่ยเขายิง2ลูกนะครับถึงเขาจะ อายุเยอะก็เป็นเพียงตัวเลขแต่ความสามารถที่ออกมาเนี่ยมันเกินวัยเขามันเหมือนเขาเพิ่งจะอายุ24 25อย่างเงี้ยครับผมก็อยากให้ ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างครับก็อย่าฝืนตัวเองสังขารตัวเองก็ระวังหน่อยนะครับก็พักบ้างครับยังไงในสนามก็ อย่าแกล้งกันนะครับยังไงก็ให้พี่เทิดเนี่ยระวังนิดนึงพี่ เจอกันเดี๋ยวผม ใส่พี่หนักแน่
พอเทอร์เนี่ยวิ่งได้ถึง90นาทีไหมครับหรือว่า70นาทีเท่านั้นฮะ
อุ้ยสำหรับพี่เทิดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเขาสามารถที่เล่นได้120เนี่ยมันก็เขาเล่นได้อยู่แล้วพี่เทิดเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากแล้วก็ รักษาสภาพร่างกายของตัวเองได้ดีมากแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนประคองเขาผมเชื่อว่าเขาน่าจะสร้างความลำบากใจให้เราในวันอาทิตย์นี้แต่ทั้งนี้นั้นเราก็ต้อง มีตัวผู้เล่นที่อยู่กับเขาตลอดเวลาซึ่งเราต้องมาเขาตลอดเวลาอย่าให้เขาพลิกบอลเพราะว่าเขามีสายตารอบด้านแล้วก็สมองเขาเนี่ย เขาเหมือนเล่นบอลฉลาดมาก เขามีแบบ ศีรษะที่เฉียบคมแล้วก็มีไหวพริบ เยี่ยมมากครับสำหรับพี่เทิด
ครับก็วันอาทิตย์นี้ก็ไปเจอพี่เทิดนะฮะ
ก็ไงก็ในสนามก็ใส่เสื้อคนละสีครับแต่นอกสนามเราก็พี่น้องกันแล้วก็ ผมเป็นลูกพ่อครับ